สารต้านอนุมูลอิสระลดการหดสั้นของเทโลเมียร์ทำให้เกราะป้องกัน ดี เอ็น เอ ของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับอย่างเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ได้แค่ชดเชยแค่วิตามินอย่างเดียวแล้วเนาะเราจะมีงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลนะก็คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับเทโลเมียร์หรือว่าเป็นสายโซ่คู่สุดท้ายของ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับเป็นตัวเหมือนเกราะป้องกันสำคัญที่ไม่ให้ ดี เอ็น เอ ของเราเสื่อมสภาพ ดี เอ็น เอ นะครับก็คือเหมือนกับพิมพ์เขียวของการสร้างเซลล์ในร่างกายของเราครับเมื่อเราอายุน้อยเนาะ ดี เอ็น เอ จะมีความสมบูรณ์ทำให้เซลล์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเซลล์ที่อ่อนเยาว์แล้วก็สมบูรณ์ครับแต่พอเราอายุมากขึ้นนะเซลล์ของเราก็จะมี ดี เอ็น เอ ที่อ่อนแอลงหรือว่า ดี เอ็น เอ ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระต่างๆครับทำให้หลังจากเราอายุมากขึ้นเนี่ยการสร้างเซลล์ใหม่ก็จะมีปัญหาก็คือเราจะได้เซลล์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปหรือว่ามีคุณภาพที่น้อยลงนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูเสื่อมโทรมกว่าวัยด้วยการที่เรามีอนุมูลอิสระมากเกินไปเนี่ยครับเราก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับโดยเฉพาะสารที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับการลดการหดสั้นของเทโลเมียร์หรือก็คือการทำให้เกราะป้องกัน ดี เอ็น เอ ของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ